เปิดดวงชะตาชาวราศีพิจิกประจำธันวาคม 2568 เดือนแห่งการเก็บเกี่ยว โชคลาภพุ่งแรง งานสำเร็จลุล่วงแบบฟ้าเปิด สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ ในเดือนธันวาคม 2568 นี้ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขความสำเร็จที่ท่านรอคอยก็ว่าได้นะครับ เป็นเดือนที่ท่านจะได้รับผลตอบแทนจากการลงแรงทั้งหมดที่ท่านทุ่มเทมาตลอดทั้งปี เปรียบเสมือนเดือนแห่งการเก็บเกี่ยวที่ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง ฟ้าเปิดทางให้การงานของท่านมีความราบรื่น การเงินพุ่งแรง และชีวิตโดยรวมของท่านจะมีแต่ความสุขสงบ และมีเสถียรภาพทางด้านการเงินมากที่สุดนะครับภาพรวมดวงชะตาเกี่ยวกับดวงดาวในเดือนนี้ ความมั่นคงและการเติบโตที่ท่านคาดไม่ถึง ด้วยอิทธิพลของ ดาวสำคัญต่างๆในช่วงเดือนนี้นะครับ จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกมีความสุข มั่นคง มั่งคั่ง มั่งมีสีสุขแบบชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะดาวที่ส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภและการงานกำลังโคจรได้ตำแหน่งที่ดีทำให้ท่านสามารถที่จะจัดการกับภาระหน้าที่ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างนะครับ ถือได้ว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกแน่นอนนะครับ ถือเป็นช่วงที่ความมั่นคงในชีวิตท่านจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างที่ท่านนั้นคาดไม่ถึง เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ การงานท่านจะมีเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ในทุกๆโปรเจกต์ในทุกๆงานที่ท่านรับผิดชอบนะครับ ถือเป็นช่วงที่การงานของท่านจะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทุกอย่างทุกโปรเจกต์ที่ท่านทำมาจะเกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่ท่านนั้นได้วางเอาไว้นะครับ แถมผลงานของท่านนั้นจะโดดเด่นและเป็นที่ประจักษ์มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง และท่านยังมีโอกาสที่จะได้เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับฐานเงินเดือน หรือได้รับการพิจารณานะครับ ให้ได้รับข้อเสนอพิเศษต่างๆ หรือบางท่านนะครับที่คิดจะเริ่มต้นงานใหม่ในที่แห่งใหม่ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่บริษัทต่างชาติ หรือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ท่านเคยสมัครเอาไว้ เขาจะตอบรับการสมัครของท่านแล้วมีกำหนดให้เริ่มงานในต้นปี พร้อมกับตำแหน่งที่สูงขึ้น ฐานเงินเดือนที่สูงขึ้น ก็ถือเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับดวงการงานของท่านนะครับ สำหรับคนที่ทำกิจการส่วนตัวนะครับ การค้าก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง การเจรจาต่อรองอะไรต่างๆ จะเกิดความสำเร็จ ขอให้ท่านมีความตั้งใจและประณีตในงานของตน ถ้าทำสินค้าขายหรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ให้ใส่ใจในคุณภาพของสินค้าให้ดี อย่าปล่อยผ่านแม้แต่จุดเล็กๆน้อยๆที่ท่านคิดว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเขาเรียกว่า feedback กลับมาหาท่านในทิศทางที่มันดีขึ้น ถ้าเกิดว่าสินค้าหรือบริการที่ท่านทำนั้น มันมีความละเอียด มันมีความสวยงามนะครับ สิ่งที่จะต้องเตือนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็คือ ความประมาทนะครับ แม้ว่าท่านจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แต่ไม่ควรจะประมาทนะครับ ควรจะมีการวางแผน จัดตารางงานจัดคิวงานให้รัดกุมแล้วไม่เสียงานนะครับ ต่อมาดวงชะตาเกี่ยวกับการเงินของท่านในช่วงเดือนนี้นะครับ ถือได้ว่าการเงินโชคลาภก้อนโต เงินไหลมาเทมา แน่นอนนะครับ การงานดีการเงินย่อมดีตามนะครับ การเงินของท่านอยู่ในช่วงที่พุ่งแรงที่สุด มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเขาเรียกว่าล้นทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะทำให้สภาพคล่องทางด้านการเงินของท่านนั้นดีเยี่ยมนะครับ จะมีรายรับเข้ามามากกว่า1ช่องทาง แถมท่านยังมีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนโตหรือทรัพย์สินที่มาแบบไม่คาดฝันอีกด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะมาจากการเสี่ยงโชค การลงทุนหรือการได้รับเงินคืนจากหนี้สินเก่าๆ และบางท่านมีรายได้มากกว่า1ช่องทาง มีโอกาสที่จะเห็นช่องทางหาเงินใหม่ๆเพิ่มเข้ามาแบบชัดเจน หรือลงทุนก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ ส่วนสิ่งที่จะต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินคือแม้ท่านจะมีรายได้เยอะการเงินจะดีขึ้นในช่วงนี้ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปตามอำเภอใจใช้เงินไปตามที่แบบว่าอยากได้อะไรก็ซื้อไป ดังนั้นแล้วก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ ควรจะมีการวางแผนทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีเพื่อความมั่นคง เพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนของเรานะครับ และบางท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวปีใหม่ หรือบางท่านไปต่างประเทศนะครับ ก็ขอให้ตั้งงบประมาณในการใช้จ่ายส่วนนี้ให้เหมาะสมก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับ ต่อมาคือดวงความรักนะครับ ความรักจะมั่นคงจะสานฝันครอบครัวได้นะครับ สำหรับคนที่มีคู่ความรักความสัมพันธ์ของท่านในช่วงเดือนนี้นะครับ จะอบอุ่นมั่นคงและเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กันและกัน ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอีกขั้น เช่น อาจจะมีการตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน หรือการวางแผนอนาคตร่วมกันจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้นะครับสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักแท้ และเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง คนที่เขาจะเข้ามาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ จะมีความมั่นคงและพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปกับท่านนะครับ ข่าวดีที่ท่านรอคอยบางท่านนะครับ ที่แต่งงานที่อยู่กินกันมานานในช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเรื่องสมาชิกใหม่ในครอบครัวนะครับ อาจารย์ก็ขอยินดีด้วยนะครับ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับ ก็ อาจจะเกิดความขัดแย้งกับญาติผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายได้ ดังนั้นแล้วจะพูดจะจาอะไรก็ขอให้มีความอดทนและใจเย็น และใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาให้มากๆนะครับ ต่อมาคือเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพของชาวราศีพิจิกในธันวาคมนี้ถือว่าแข็งแรงแต่จะต้องระวังความเครียดสะสมนะครับ โดยรวมแล้วสุขภาพของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่แข็งแรงดี อาการเจ็บป่วยเก่าๆก็จะทุเลาลง ถ้าเกิดว่าใครป่วยใครมีโรคประจำตัวนะครับ และร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรง กลับมากระปี้กระเป๋ามากขึ้นนะครับ สิ่งที่จะต้องระวังก็คือควรระวังในเรื่องของ อาการภูมิแพ้หรือโรคทางเดินหายใจที่อาจจะกำเริบหรืออาจจะ มีโรคแบบนี้เกิดขึ้นกับท่านได้ในช่วงนี้ ก็เวลาเดินทางไปข้างนอกก็ให้ใส่แมสก็ให้ระมัดระวังนะครับ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ แม้ว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แต่ท่านเป็นราศีที่คิดมากและเครียดง่าย ดังนั้นแล้วควรหาเวลาทำสมาธิก่อนนอน หรือทำสมาธิทุกเช้านะครับ ที่ตื่นขึ้นมาวันละ 5 นาที วันละ 10 นาที เพื่อผ่อนคลายความเครียดสะสม และสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านแบบที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงของท่านในเดือนนี้นะครับ ให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะครับ เช่น ถวายน้ำดื่ม บริจาคค่าน้ำ ที่วัดหรือปล่อยปลาก็จะเป็นการเสริมดวง เสริมโชคลาภและการเงินของท่านให้ลื่นไหลไม่ให้ติดขัดนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดถ้าท่านได้ฟังคลิปนี้นะครับ การให้อภัยเป็นทานอันประเสริฐ ถ้าเกิดว่าในที่ผ่านมาท่านเคยเครียดแค้นกับใคร ท่านเคยผิดใจกับใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่า ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ในจังหวะนี้ก่อนสิ้นปีให้ใช้โอกาสการให้อภัยนะครับ ให้ปล่อยวางความโกรธความแค้นต่อคนที่เคยทำท่านเจ็บปวด การทำจิตใจให้เป็นกลางจะช่วยให้พลังงานบวกเข้ามาในชีวิตท่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ในเดือนธันวาคมนี้ไม่ใช่แค่การสิ้นปีธรรมดา แต่คือจุดสูงสุดของการเก็บเกี่ยว ความสำเร็จและความมั่นคงที่แท้จริงที่กำลังรอท่านอยู่นะครับ ณตอนนี้ที่ท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ฟ้าได้เปิดทางให้ท่านได้รับโชคลาภก้อนโตแล้ว ความสำเร็จในหน้าที่การงานที่จะสร้างชื่อเสียงให้ท่านก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว ขอให้ท่านจงใช้ความสุขและความมั่นคงนี้ในการวางรากฐานชีวิตคู่และครอบครัวให้แข็งแกร่งที่สุดนะครับ อย่าลืมแบ่งปันโชคดีนี้ให้กับคนรอบข้างนะครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จและสุขสันต์วันสิ้นปีนะครับ สวัสดีครับ